กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอังคารที่ 17 มิถุนายน ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากกัน 6 คู่เช่นเคยนะครับแล้วก็จะอยู่ใน 2 รายการเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของ FIFA Club World Cup นะครับรอบแบ่งกลุ่มหรือว่าสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็ทางด้านของ CONCACAF Gold Cup นะฮะรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของฟูเนนเซ่เจอกับทางด้านของดอร์ทมุนด์คู่ที่2ลิเวอร์เพลทนะครับเจอกับอุราวะเรดและคู่ที่3พุนซานฮุนไดเปิดบ้านกับมาเมโลดี้ซันดาวส่วนคู่ที่4มอนเทเร่เจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานและคู่ที่5คูราเซาเจอกับทางด้านของเอลซาวาดอร์และคู่ที่6คู่สุดท้ายนะฮะแคนาดาเจอกับทางด้านของฮอนดูรัสนะครับ สำหรับกิจกรรมทายสกอร์นะฮะก็จะมาหน้าคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้สกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา4ทุ่มตรงสามารถส่งมาได้ในแอปตัว L สีเขียวนะครับ CK555 หรือว่า CK ตอง5นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะฮะผมแปะลิงก์มาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็เจอลิงก์เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะฮะเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกของ FIFA Club World Cup นะฮะหรือว่าสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับผมรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยจะเป็นหน้าของฟูเนนเซ่เจอกับทางหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเวลา5ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ดอร์ทมุนด์นะฮะต่อที่1เมตรนะครับส่วนราคา2ในรางวัลอีก1กิ๊กอยู่ที่ 0.75 และก็แพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตร75ถึง3เมตร สำหรับคู่นี้นะครับเราก็อยู่ในกลุ่ม F นะฮะแถม Head to Head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะครับงั้นเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของทางด้านของฟูเนนเซ่ก่อนนะฮะโดยฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ทางด้านของฟูเนนเซ่ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึง7ครั้งเสมอ1แพ้เพียงแค่2ครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมด้วยครับแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งจบเกมส่งไปอีก4ครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนามนะครับที่2-0ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์เองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูดีกว่าไปเล็กน้อยนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึง8ครั้งเสมอ1แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับโดยเฉลี่ยยิง 2.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง8ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงอีก9ครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก่อนปิดซีซั่นไปนะครับพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านถล่มโฮสไตล์คิวไปนะฮะที่3-0สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งของฟูมิเนนเซ่เองนะฮะตัวเจ็บค้างสต็อกก็ถือว่ามีเยอะประมาณนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของเบนาวกาโนบิโอนะครับกาโนโอตาวิโอ มาเซโล ปิตาลูกา ลิเกลเม่ กาเบรียล ฟูเอนเดสนะครับ เรนาโต ออกุสโตนะครับ แล้วก็อิซาเก้นะฮะ ตัวเจ็บค้างสต็อกก็ถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับ ก็จะมีชื่อหน้าอาเดียส อันดาเด เควินแซน่านะครับ แล้วก็เอบราโดนะฮะ ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เองนะครับ ตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะฮะที่ยังไม่หายดีนะครับ โดยจะเป็นทางด้านนิโก้ชลอตเตอร์เบกนะครับ แล้วก็เอมเรสชานนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับ ก็จะมีชื่อหน้ายูเลียนบัน คาริมาเดยามี่ เชโรกิลาซี่นะครับ แล้วก็ดานิเอลสเวนสัน ถ้าดูจากฟอร์มแล้วนะครับผมก็ถือว่าดูดีกันทั้งคู่เลยนะฮะโดยทางฝั่งของฟูเนนเซ่นะครับก็เป็นทีมดังจากบราซิลอีกด้วยนะฮะแถมผลงาน4นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะมาได้4นัดรวดเลยนะครับแถมยิงไม่ได้ถึง10ประตูเสียเพียงแค่2เองนะฮะส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เองนะครับก่อนจะปิดซีซั่นไปพวกเขาก็สามารถชนะมาได้6นัดติดเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถชนะเลเวอร์คูเซ่นและก็บาร์เซโลนาไปได้ด้วยนะฮะซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งดอร์ทมุนด์ยังก็ดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะฮะและแถมคุณภาพนักเตะนะฮะก็อยู่ในระดับทีมชาติอีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของดอร์ทมุนด์นะครับที่ .75 นะครับผม ต่อมาในคู่ที่2นะครับก็จะเป็นหน้าลิเวอร์เพลเจอกับทางหน้าของโอรุวาเลสไดมอนด์ในเวลาตี 2ตรงแฮนดี้แคปแรกเปิดให้หน้าของลิเวอร์เพลนะครับต่อที่ .75 นะครับส่วนราคา2แล้วก็ไปอีก1กิ๊กอยู่ที่1เมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้เราก็จะอยู่ในกลุ่ม E นะครับแถม head to head ของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะฮะ งั้นเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของลิเวอร์เพลก่อนนะครับโดยฟอร์ม10นัดล่าสุดของลิเวอร์เพลก็ถือว่าค่อนข้างจะสุดปังมากๆเลยนะครับ10นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะฮะแถมสามารถชนะถึง6ครั้งยันเสมอไปอีก4ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 2.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีก7ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านของยูนิเวอร์ซิตาริโอเดปอเดสไปนะครับที่1-1ในศึกของโกปาริเบอร์ตาตอเรสมานะครับส่วนฝั่งอุราวะเลยนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง5ครั้งเสมอ3แพ้บีเพียงแค่2ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู1ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่ามานะครับที่2-1สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีชื่อหน้าของอากุสติน ลูเบโต กอนซาโล มาร์ติเนสส่วนหน้าของกอนซาโล มอนทินนะครับก็ต้องรอเช็คฟรีอีกทีนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของฟังโก มัสตันดูโอโนนะฮะตามรายงานนะฮะว่าซีซั่นหน้าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับต่อมาก็จะเป็นหน้าของเซบาสเตียน ดิอูซี่ มิเกล บอคา นาโช แฟรนเดส เควิน คาสตันโยแล้วก็เอนโซ เปเรสนะครับส่วนหน้าของอุราวะเรดเองนะฮะตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีแค่1รายเองนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของไคชิบาโตะส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของชาคุโระ คาเนโกะ มาริอุส ซาวิโอ ยูสเกะ มัตสึโอะแล้วก็เรียวมะ วาตานาเบะนะครับ ถ้าเอาตามตรงเลยครับส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งลิเวอร์เพลทก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีสีมากกว่ามากๆเลยนะครับและแถมพวกเขาก็เป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของอาร์เจนตินาอีกด้วยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ถึง 38 สมัยเลยนะฮะและบวกกับว่าพวกเขาก็สามารถผ่านเข้ารอบของฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในปีนี้มาได้อีกด้วยนะครับและแถมเป็นทีมที่มีอันดับที่ดีที่สุดอีกด้วยนะฮะในการจัดอันดับของคอนเมโบนะครับหรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้นะฮะซึ่งทางด้านของสมาพันธ์เองนะครับก็ยกให้ทีมนี้เป็นทีมเต็งอีกด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของอุระวะเรดไดมอนด์ก็ถือว่าอาจจะดูเป็นรองกว่านิดนึงนะครับโดยการที่เขาได้สิทธิ์มาเล่นในการนี้นะฮะคือการที่พวกเขาเป็นแชมป์กับทางด้านของ AFC Champions League Elite นะครับผมในปี 2022 นะครับและบวกกับว่าพวกเขาก็เป็นอีกสโมสรหนึ่งนะฮะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์กับทางด้านของ AFC Championship Elite ไปได้ 3 สมัยนะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ Emperor Cup ไปได้อีก 8 สมัยอีกด้วยนะฮะซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 3 ของพวกเขานะฮะที่ได้มาร่วมกับสโมสรโลกในครั้งนี้นะฮะแต่ว่าตามส่วนตัวที่ผมมองไปนะครับทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์ยังไงก็ถือว่าเป็นรองกว่าทุกทางเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาเทียบฟอร์มล่าสุดกันนะฮะทางฝั่งลิเวอร์เพลท17 นัดล่าสุดจากรายการนี้ไม่แพ้เลยนะครับสามารถชนะถึง 9 ครั้งอย่างเสมอไปอีก 8 ครั้งแล้วก็ทางฝั่งของอุระวะเรดไดมอนด์นะครับก็เพิ่งชนะเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับจากชนะล่าสุดจากรายการอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้าของลิเวอร์เพลทนะครับที่จุด75นะครับ ต่อมาในคู่ที่ 3 นะฮะก็จะเป็นหน้าของวุนซานฮุนไดโฮลังอีนะครับพบกับหน้าของมาเมโลดี้ซันดาวนะครับในเวลาตี 5ตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเป็นหน้าของซันดาวต่อที่ปปาตะกมส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิกนะครับอยู่ที่เสมอและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง คู่นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม F นะฮะแถม Head to Head ก็ไม่มีอีกด้วยนะครับงั้นเรามาดูฟอร์ม10 นัดล่าสุดของหน้าของวุนซานฮุนไดก่อนนะครับโดยผลงาน10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 5 ครั้งนะครับจบเกมสูงไป 5 ครั้งนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกแพ้กับทางหน้าของชอนบุกฮุนไดมอเตอร์มานะครับที่3-1ส่วนฝั่งซันดาวเองนะครับผลงาน10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง 6 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปเพียงแค่ 1 ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.4 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 7 ครั้งจบเกมสูงอีก 5 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับพีระมิด FC นะครับที่2-1แถมเป็นการเจอกันในบอลถ้วยด้วยนะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะฝั่งของวุนซานฮุนไดเองนะครับน่าใช้ชุดที่ดีที่สุดเลยนะครับโดยจะเป็นหน้าของจองวูยองลาริยานโบยานิตนะครับโคซึงบอมแล้วก็อิลิกฟาริอาร์ตนะครับทางฝั่งซันดาวเองนะครับตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่1รายเองนะฮะโดยจะเป็นหน้าของซิยานดาเอ็นยันกานะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้เองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของเตโบโยโมโคเอนาลูคัสลิเบโลอิคามเรเนอร์แล้วก็ทัชลิกแมทธิวนะฮะ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าคู่นี้ถือว่าทำผมหนักใจอยู่พอสมควรเลยครับและแถมเป็นทีมที่มาจากคนละทวีปอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของวุนซานฮุนไดนะฮะที่มาจากเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ทางฝั่งของซันดาวเองนะฮะก็เป็นทีมจากแอฟริกาใต้อีกด้วยนะครับโดยภาพรวมของทั้งคู่นะฮะก็ถือว่าไม่ต่างกันมากเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของวุนซานฮุนไดเองนะครับผลงานไปนัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ก็แพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับแถมสามารถชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอไปอีก3ครั้งส่วนทางฝั่งซันดาวเองนะฮะก็ยังหาชัยชนะไม่เจอมาถึง2นัดติดเลยนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งซันดาวเองนะครับผลงานในลีกก็ค่อนข้างที่จะดูเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดย28นัดล่าสุดในเกมลีกก็สามารถชนะถึง24ครั้งเสมอ1แพ้ไปเพียงแค่3ครั้งแต่ว่าส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งของวุนซานฮุนไดก็ถือว่ามาตรฐานค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไว้หน้าของวุนซานฮุนไดนะครับที่ปอปาตากรมนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่4นะครับก็จะเป็นหน้าของมอนเทเล่เจอกับทางหน้าของอินเตอร์มิลานในเวลา8โมงเช้านะครับแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของอินเตอร์มิลานนะครับต่อที่เมตร25ส่วนราคา2ล้านเข้าไปอีก1กิ๊กอยู่ที่1เมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตร75ถึง3เมตร สำหรับคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่กันในกลุ่ม E นะฮะแถมให้ด้วยเฮดของคู่นี้ก็ยังไม่มีอีกด้วยนะครับ งั้นเราดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของมอนเทเล่กันก่อนนะครับโดยฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งแพ้ไปอีก4ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งนะครับจบเกมสุดอีก5ครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโตลูก้ามาครับที่2-1ส่วนฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าอาจจะดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่3ครั้งเสมอ3แพ้อีก4ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับนัดล่าสุดฮะคือการที่โดนทางหน้าของเปเชนะครับหักอกในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่5-0สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งมอนเทเร่นะครับผมตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของเซคิโอ ลามอส เกมันเบตาเลเม่เซคิโอกานาเลสแล้วก็เคซุสโคโรนานะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนกุนซือเลยนะฮะโดยจะเป็นหน้าคริสเตียนคีวูนะครับจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นอาการในเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับและแถมนัดนี้ก็จะไม่มีชื่อหน้าเมดี้ตาเลมี่นะครับเนื่องจากมีปัญหากับทางหน้าของอิหร่านแล้วก็อิสราเอลเลยครับผมเนื่องจากเจ้าตัวไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับเช่นเดียวกับทางหน้าของโคกินโกเลอานะครับแล้วก็มาโกอานาโตวิชที่เพิ่งหมดสัญญาไปนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยครับโดยจะเป็นหน้ามาคุสตูรามเลาตาโรมาเนสเฟเดริโกดิมาโกนะครับแล้วก็นิโคโลบาเรล่านะครับ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมก็ต้องยกให้ทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะฮะถึงแม้ว่านัดล่าสุดนะครับจะพลาดแชมป์กับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ตามนะครับแต่บวกกับขุมกำลังหลักของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีสีมากกว่ามากๆนะครับส่วนฝั่งของมอนเตเร่เองนะฮะก็ถือว่างานนี้ก็เจองานยากอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าคู่แข่งจะเป็นการเจอกันคนละระดับชั้นกันนะฮะแต่ส่วนตัวของมอนครับว่าจะให้หวังกับทางด้านของมอนเตเร่น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์สูงนะฮะที่2เมตร75นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 5 นะครับผมในศึกของคอนคาเคฟโกคัพนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของคูราเซาเจอกับทางหน้าของเอลซัลวาดอร์นะครับในเวลา 7:15 นในแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของคูราเซานะฮะตอนที่ประมาณตะกลมนะครับส่วนราคา2แล้วไปอีก1กิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตร และกำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25สำหรับคู่นี้นะครับเราก็จะอยู่ในกลุ่ม B นะฮะโดย Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้ก็เจอเพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับโดยจะเป็นหน้าของคูราเซานะครับที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอนะฮะที่1-1แถมจะเป็นเมื่อปี 2023 นะฮะในเกมอุ่นเครื่องนะครับ แล้วถ้าเราดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของทางหน้าของคูราเซานะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.6 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง 5 ครั้งจบเกมสู่อีก 5 ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะคือการที่สามารถบุกไปถล่มหน้าของเฮติมานะฮะที่ 5-1 ในศึกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับส่วนฝั่งของเอลซัลวาดอร์เองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็ไม่สามารถเข้าวินไปได้ด้วยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่ 1 ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับซูรินาเม่ไปนะครับที่ 1-1 รอบความพร้อมของเกมนะครับแล้วก็แผนการเล่นของคู่นี้ตอนที่ผมหาข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูภาพรวมของคู่ก่อนนะครับโดยฝั่งของคูราเซาเองนั้นก็ถือว่าดูเหนือกว่าแบบประมาณนึงเลยนะครับโดยที่ผลงานไปนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่1ครั้งแถมนัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปถล่มเฮติมานะครับที่ 5-1 ซึ่งทางฝั่งเอลซัลวาดอร์เองนะครับผลงาน5นัดล่าสุดในรายการวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็ยันเสมอไปอีก3ครั้งแพ้ไปอีก1ครั้งถ้าตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมก็มองว่าหน้าของคูราเซาค่อนข้างจะดูดีมีราศีมากกว่านะครับและบอกนัดล่าสุดนะที่เพิ่งบุกไปถล่มเฮติมานะครับผมมองว่าพวกเขาน่าจะยกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อไปหน้าของคูราเซานะครับที่ปปะตะกม เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหน้าของแคนาดาเจอกับหน้าของฮอนดูรัสในเวลา 9:30 นนะครับแฮนดิแคปแรกไปให้หน้าของแคนาดานะครับตอนที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ในเรามาอีก1กิ๊กที่เมตร25และก็แพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ โดยที่คู่นี้นะครับเราก็จะอยู่ในกลุ่ม B นะครับแถมให้ด้วยเฮด8ปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึง4ครั้งแล้วก็จะเป็นฝั่งแคนาดาที่สามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอ1และฮอนดูรัสสามารถชนะไปอีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งแคนาดาที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึง4-1โดยจะเป็นเมื่อปี 2023 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของแคนาดานะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง6ครั้งเสมอ3แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึง6ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงอีก5ครั้งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอไอวอรี่โคสต์ไปนะครับที่ 0-0 ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนฝั่งของฮอนดูรัสเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง6ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.3 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับ จบเกมสู่อีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแอนติกาและบาบูดาไปนะครับที่2-0 ในศึกของบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งของแคนาดาเองนะฮะนัดนี้จะไม่มีชื่อหน้าอัลฟอนโซเดวิสนะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บเข้ามาชนะล่าสุดนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของโจนาธานดาวิส คายลาลินนะครับจากมายอร์กานะครับผมแล้วก็ทางด้านของเจดอนบูคานานจากเบียริวสตีเฟนโอสตากิโยจากปอร์โตแล้วก็ทางด้านของเจคอบชาฟเฟอร์เบิร์กนะครับจากเนสวิลส่วนฝั่งของฮอนดูรัสเองนะครับผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่านักเตะส่วนมากเป็นชื่อ no name เกือบหมดเลยนะฮะตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าแอนโทนีโลซาโนนะครับที่57 นัดก็สามารถทำมาได้เพียงแค่14 ประตูแล้วก็เคบินอาริอากานะครับ34 นัดก็สามารถทำประตูไปได้เพียงแค่4 ประตูเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ยกให้หน้าของแคนาดาถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีราศีมากกว่าเลยนะครับและบวกกับผลงานของพวกเขานะฮะที่6 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง4 ครั้งเลยนะครับส่วนฝั่งของฮอนดูรัสเองนะครับฟอร์ม4 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป4 นัดรวดเลยฮะแต่ผมมองว่ามาตรฐานของพวกเขาถือว่าค่อนข้างจะต่ำมาพอสมควรนะครับการมาเจอกับแคนาดานะครับผมว่ายังไงก็รอดยากนะฮะและบวก head to head 3นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับก็จะเป็นฝั่งแคนาดาที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง2 ครั้งแต่ทางฝั่งแคนาดาเองนะครับก็สามารถชนะขาดลอยด้วยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อไปหน้าของแคนาดานะครับที่เมตร25นะครับ และเป็นไงบ้างผม6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะฮะก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับส่วนข้อมูลไหนนะครับที่ตกหล่นไปนะฮะผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างเดี๋ยวในคู่แรกนะครับผมต่อดอร์ทมุนด์มานะฮะที่จุด75นะครับคู่ที่2ต่อริเวอร์เพลทที่จุด75เช่นเดียวกันนะฮะ และคู่ที่3รองมาหน้าอุนซานฮุนไดนะครับที่ปอปาตะกมส่วนคู่ที่4คู่อินเตอร์มิลานนะครับผมเชียร์สกอร์สูงที่2เมตร75และคู่ที่5ต่อคูราเซาที่ปอปา ส่วนคู่ที่6คู่สุดท้ายนะครับต่อมาหน้าของแคนาดานะครับที่เมตร25นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปขึ้นไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารไว้อีกนิดหนึ่งนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟในแอปตัว L สีเขียวนะครับ CK555 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์มาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ